เราไม่เคยรีวิวให้กับเพจไหนมาก่อนเลย เป็นคนที่ชอบดูดวงมาก เราดูดวงมาหลายที่ แต่เราก็ไม่เคยเจอที่ไหนที่ไม่ใช้วันเดือนปีเกิด แล้วเราเข้าไปดูในเพจของอาจารย์ มีคนมารีวิวเยอะมากว่าก็อยากที่จะลองของมากว่าจริงหรือเปล่า คือเราอะมีความเครียดเรื่องงานมากๆ เราก็เลยลองทักแอดมินไป แล้วเราก็โอนเงินพอถึงตอนที่ได้ดูดวงอาจารย์ทักมา เราก็มันช่างตรงกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ เราอะตกตำแหน่งบ้านเอียง 40 องศา ก็คือจะมีคนในบ้านเจ็บป่วย หรืออาจจะเป็นเรานี่แหละที่เจ็บป่วย ทุกคนรู้ไหมคะว่าเราอะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลไม่กี่วันก่อนหน้าที่เราจะดูดวง อาจารย์ทักราวกับว่าตาเห็น โดยที่เราไม่ได้บอกอะไรเลย ก่อนหน้าที่จะดูดวงอาจารย์ถามแค่อายุเราเท่านั้น แล้วอาจารย์ก็ทำการเปิดดวงโดยที่เราไม่ได้บอกชื่อ ไม่ได้บอกวันเดือนปีเกิดเลย แล้วอาจารย์ก็ทักเราว่าช่วงนี้เรากำลังมีความเครียดวิตกกังวล มีปัญหาขุ่นข้องหมองใจ ภาพในนิมิตของอาจารย์เห็นเราอ่ะเป็นรูปภูเขา มีความเครียดต่างๆนานา ซึ่งมันก็ตรงกับตอนนี้จริงๆ ก็คือเราอ่ะมีปัญหาในที่ทำงาน ซึ่งเรากำลังจะลาออกจากงานประจำโดยที่เราก็ถามกับอาจารย์ว่าเราจะได้งานใหม่ไหม งานใหม่เป็นอะไร เราควรจะทำยังไงต่อไป แล้วเราก็ตั้งคำถามกับอาจารย์เป็นข้อ เป็นข้อ เป็นข้อ ซึ่งอาจารย์ก็ตอบคำถามได้ตรงกับสิ่งที่เราเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ บางอย่างอาจารย์ก็ให้เหตุผล ให้คำแนะนำ รวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหา ซึ่งดีมากๆ อาจารย์พูดให้คำแนะนำราวกับเป็นเพื่อนเรา ราวกับเรารู้จักกันมานาน เราไม่เคยเจอเพจไหนที่อาจารย์พูดจาเป็นกันเอง มี energy ในการพูดดีขนาดนี้ เราบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่ลังเล ใครที่กำลังตัดสินใจ ใครที่อยากดูดวง เชื่อเถอะค่ะ 999 บาท ไม่ได้แพงเลย แล้วคุณจะรู้ว่าอาจารย์แม่นมากจริงๆ คุณอยากรู้เรื่องอะไรคุณสามารถถามอาจารย์ได้ทุกเรื่องค่ะ รับรอง แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง